คลิปการสอนฝึกลีลามือ 13 เส้นพื้นฐาน ระดับชั้นอนุบาล 2 โรงเรียนวัดบางไกรนอก แย้มพร้อมอุปถัมภ์ โดยคุณครูจิราพร ทองหนูนุ้ย เส้นที่ 1 จรวดขึ้น เส้นที่ 2 น้ำไหล เส้นที่ 3 ขึ้นเขา เส้นที่ 4 ลงเขา เส้นที่ 5 ไม้ลื่น เส้นที่ 6 เครื่องบินขึ้น เส้นที่ 7 หลังคาบ้าน เส้นที่ 8 กบกระโดด เส้นที่ 9 บ่อน้ำ เส้นที่ 10 ยิงธนู เส้นที่ 11 ยิงปืน เส้นที่ 12 ล้อเกวียน เส้นที่ 13 ล้อรถ